สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาแก้ปัญหาหัวแก๊สตันนะครับไฟไม่วิ่งขึ้นมาข้างบนถาดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ปกติไม่ตันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ หัวแก๊สตันนะครับเขาไม่วิ่ง ติดไฟไม่ทั่วเหมือนตัวนู้นนะครับ วิธีแก้ไขนะครับเราก็จะถอดเขาออกมาเลย ตรงนี้เขาจะมีน็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาก่อน ถาดเขาก็จะมีน็อตอยู่แค่สองตัวนะครับเราก็ถอดออกมา นี่นะครับตัวด้านล่างนะครับเขาจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ ก็ให้เรานำครีมมานำกิ๊บล็อกตรงนี้ออกนะครับ ออกมาเลย นี่นะครับเราก็จะถอดเขาออกมาแบบนี้เลย นี่นะครับหลังจากที่เราแกะออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถแกะออกได้นะครับแต่เวลาแกะแล้วนะครับตรงด้านขอบตรงนี้มันจะ ไม่ค่อยดีเนี่ยไม่ค่อยสนิทนะครับผมก็จะไม่ถอดนะครับจะทำแบบง่ายๆนะครับเราก็จะใช้น้ำนะครับ ล้างไปเลยนะครับ ที่แก๊สมันไม่วิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำอาหารเวลาน้ำมันล้นหรือว่า สิ่งต่างๆเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับ มันลงไป ตันอยู่ในรังผึ้งตัวนี้นะครับ เราจึงต้องนำมาล้างทำความสะอาดนะครับ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นำไป ผึ่งแดดร้อนๆนะครับ ให้เขาแห้งนะครับ หรือว่าถ้าใครมีไดร์เป่าผมนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมเป่าช่วยได้เลยนะครับ ให้เขาแห้งไวๆนะครับ รอจนน้ำหมดตัวรังผึ้งตัวนี้นะครับ เราก็เอามาใส่ได้นะครับ ในระหว่างที่เรารอ รังผึ้งแห้งนะครับ เราก็ ล้างชุดพวกนี้ทำความสะอาดไปก่อนนะครับ ตอนนี้รังผึ้งของเราก็แห้งแล้วนะครับ หลังจากทำความสะอาดนำไปตากแดดมานะครับ ต้องอ่าเช็คดูนะครับ ไม่ให้มีน้ำหยดอยู่ที่รังผึ้งอีกเลยนะครับ ก่อนนำมาใส่นะครับ ตอนใส่ก็ไม่ยากครับ นะครับ ให้ อ่า รูนะครับเข้ามาในแกนตัวนี้ดีนะครับ น็อตสองตัวนี้เขาจะมีอ่าน็อตตัวเมียล็อกอยู่ใต้ล่างนะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ ทดลองจุดไฟกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้หัวที่ไม่ได้ซ่อมนะครับ แต่อันนี้หัวที่เราซ่อมนะครับ นี่นะครับ ไฟวิ่งบนเตาปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าไฟแรงไปนะครับ เราก็ทำการ ปรับนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับอากาศนะครับ ถ้าเกิดว่า เราปรับนี่ไฟตัวนี้จะพุ่งขึ้นนะครับ เราก็ปรับให้พอดีนะครับ นี่นะครับ การปรับไฟให้พอดีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟไม่ควรพุ่งเกิน ตัวถาดรองหม้อตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเตาแก๊สบ้านใครนะครับ เกิดปัญหาแบบนี้ก็ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ แก้ง่ายๆครับ แค่ล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ